สวัสดีครับ ผมนพอีซูซุนะฮะ จากช่องนพอีซูซุ สำหรับรถคันที่ กำลังรับชมอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นรุ่น FTR 240 นะครับ 6 ล้อบรรทุกขนาดใหญ่ของเรา ตัวนี้ก็กำลังติดฟิล์มนะฮะ ก็ตามโปรโมชั่นที่ ได้พูดคุยตกลงกับทางลูกค้านะครับ มีแถมฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ก็จดทะเบียนเสร็จเรียบร้อย FTR 240 นะฮะ น้ำหนักบรรทุกรวม 15 ตันนะครับ คันนี้เป็น 6 ล้อตัวใหญ่ของเราเลย 240 รุ่นใหม่นะฮะ นี่ ตัวกระจังหน้าสีบรอนซ์เงินอย่างนี้ นะครับ ผ่านการจดทะเบียนเรียบร้อย ขนาดของตู้ตัวนี้นะครับ ก็จะมีความยาวนะฮะ ความยาวภายในนะครับ อยู่ที่7เมตร6นะครับ เป็นพื้นที่การใช้งานเลยนะครับ ของภายในเลย7เมตร6ส่วนความสูงนะฮะ ความสูงภายในเช่นกันนะครับ ความสูงก็คือตั้งแต่ด้านล่างนะครับ ภายในตู้นะครับ ถึงด้านบน ความสูงก็จะอยู่ที่2เมตร6นะฮะ นี่เป็นตู้ 10 บานนะครับ FTR ตู้ 10 บาน กับโปรโมชั่นนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ก็ 99,000 บาทได้แบบนี้เลย พร้อมจดทะเบียนให้เรียบร้อย FTR ตู้ 10 บาน สำหรับความกว้างนะฮะ ความกว้างภายในนะฮะ อยู่ที่2เมตร40นี่ความกว้างของตัวใช้งานจริงเลยนะครับ ภายในตู้2เมตร40นี่ตู้สวยๆแบบนี้เลยกับโปรโมชั่น 99,000 บาทนะครับ พร้อมจดทะเบียนให้เรียบร้อยนะฮะ ลูกค้าไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้ว ผมจดทะเบียนเป็นป้ายเหลืองนะฮะ ป้ายประกอบการร่วมให้ลูกค้า พร้อมใช้งานเลย 99,000นี่สเปคตู้ 10 บาน ในส่วนของพวกสีพวกนี้นะฮะ สีตัวนี้เขาเรียกว่ากันมอเตอร์ไซค์นะครับ ลูกค้าก็สามารถเลือกสีได้นะฮะ ว่าจะเอาสีอะไรนะครับ หรือว่าจะเอาขาวแดงแบบนี้ก็ได้ ส่วนที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นสเปคมาตรฐานของขนส่งนะฮะ พวกสติกเกอร์สะท้อนแสงตรงนี้นะครับ เขาก็บังคับ ให้รถบรรทุกนะฮะ ต้องมีนะฮะ เพราะว่าจะเป็นรถขนาดใหญ่นะครับ ยังไงก็ต้องมีพวกสติกเกอร์สะท้อนแสงกรณีขับกลางคืนนะฮะ ก็รถที่สวนทางกันผ่านไปผ่านมานะครับ ก็จะได้เห็นตัวรถของเรานะครับ ว่ารถเราเป็นรถบรรทุก นี่ยังไงลูกค้าที่สนใจรถรุ่นนี้นะครับ เหมาะสำหรับ บริษัทขนส่ง หรือว่าลูกค้าที่ต้องการจะเอาไปวิ่งร่วมนะครับ ผมจดทะเบียนเป็นป้ายเหลืองนะฮะ ประกอบการร่วม ลูกค้าก็ จ่ายค่าประกอบการร่วมเป็นรายปีเท่านั้นเองนะฮะ ก็ 3,000 กว่าบาทนะครับ จ่ายค่าประกอบการร่วม ส่วนเรื่องการจดทะเบียนปีแรกเนี่ยผมจดให้เรียบร้อยเลย ลูกค้าพร้อมวิ่งใช้งานเลยกับโปร 99,000 มีติดฟิล์มอุปกรณ์ตกแต่ง ให้เป็นมาตรฐานเลยนะฮะ แบบนี้เลย สเปคของฟิล์มลูกค้าก็เลือกได้นะฮะ 60 40 แล้วแต่ลูกค้าชอบเลย แต่นั้นนะถ้าแนะนำนะฮะก็แนะนำอย่าให้เกิน 60 ดีกว่านะฮะเพราะว่ารถบรรทุกประเภทนี้จะเป็นรถที่ค่อนข้างจะขับในระยะทางไกลๆนะครับ ยังไงก็ต้องวิ่งกลางคืนอยู่แล้วไม่อยากให้เกิน 60% กำลังดีนะฮะ เดี๋ยวสำหรับลูกค้าที่สนใจรถรุ่นนี้นะครับ ก็โทรหาผมได้เลยเบอร์โทร 081-467-6289 นะครับ พูดคุยกับผมเซลนบดูได้เลยนะครับ โทรมาพูดคุยสอบถามโปรโมชั่นนะฮะ มีความกังวลเรื่องการจัดไฟแนนซ์ต่างๆนะครับ ก็โทรมาพูดคุยสอบถามกันดูก่อนนะฮะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ คุยกันได้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวยังไง มีรถเข้ามาใหม่ๆนะครับ ผมจะมาถ่ายกันให้รับชมกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม